เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto Slugfest X นะครับผมไม่ใช่ Naruto Slugfest ธรรมดานะมันต้องต่อท้ายด้วยคำว่า X นะครับนั่นก็คือเป็นเกม Naruto Slugfest นะครับที่อัปเกรดขึ้นมาเป็นภาคใหม่ล่าสุดณตอนนี้นะครับผมไม่ใช่ตัวเดิมนะครับอย่าจำภาพเดิมๆนะฮะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันอัปเกรดที่เรียกได้ว่าน่าจะมันที่สุดและภาพสวยที่สุดของปี 2021 นะครับสำหรับเกมมือถือนารูโตะเกมนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะฮะ นี่เลยครับตอนนี้เนี่ยเราเข้ากันมาอยู่ที่หมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นนะครับว่านารูโตะเนี่ยยืนกันเกลื่อนกลาดมากๆนะครับใช่ฮะ ไม่มีตัวธรรมดาแล้วนะครับ เริ่มแรกมาเนี่ยเราสามารถเป็นพวกตัวละครจากเรื่องนารูโตะได้ทั้งหมดโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเลือกตัวแล้วหรือว่าใครที่อยากเลือกตัวแบบพวกตัวละครตัวเก่าๆเนี่ยก็สามารถเลือกได้นะครับแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยเขาจะเลือกเป็นนารูโตะมาให้เลยนะครับและตัวที่เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับนี่เลยเนี่ยฮะซึ่งเราสามารถเอาตัวละครนะจากเรื่องนารูโตะนะเอามาใส่เป็นตัวหลักได้เลยนะครับโดยที่จะไม่เหมือนอันก่อนแล้วนะครับที่ว่าเราต้องเลือกนะครับแล้วช่วงแรกๆเนี่ยเราต้องเล่นเป็นตัวจำลองนะที่ไม่ใช่ตัวจากนารูโตะนะแต่อันนี้เนี่ยคือเราสามารถเล่นพวกตัวนารูโตะเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกได้เลยนะครับแบบสบายใจเลยนะครับเนี่ยอัปเกรดอัพอะไรก็เป็นตัวของนารูโตะทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นพวกวิชานินจานะอันนี้ skill นะครับอัพ skill อัพปกติทั่วไปเลยนะครับนี่ พวกนี้นะครับเนี่ยเราสามารถเลือกเป็นมินาโตะก็ได้นะโอ้โหอย่างเท่ครับอย่างเท่ <laughs> หรือว่านารูโตะโหมดเซียนนะครับซาสึเกะนะครับ นี่ หรือว่าจะเป็นกาอาระเป็น ซากุระอะไรพวกนี้เราสามารถเลือกเล่นได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับซึ่งเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เปิดตัววันแรกนะครับคนก็เต็มเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับวันนี้นะภาพสวยมากๆนะครับเราสามารถเลือกมุมกล้องได้3แบบนะครับนี่จะเลือกเป็นแบบธรรมดาก็ได้นะครับเห็นแค่มุมบนนะครับหรือว่าแบบ 3D นะครับหรือ 3D พัดนะครับสามารถเลือกได้หมุนแบบ360 องศานะฮะเนี่ยเราสามารถวิ่งได้หมดเลยนะครับในหมู่บ้านโคโนฮะนะครับซ้ายมือเนี่ยก็เป็นพวก quest ต่างๆนะครับมาดูหน้า interface กันบ้างดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเติมครั้งแรกเนี่ยเขาจะทำการแจกกาอาระนะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ดีและโหดมากๆนะ ที่ผมเคยเล่นอยู่นะฮะเนี่ย แล้วก็จะมีพวกรับของรางวัลต่างๆกิจกรรมต่างๆนะครับให้เราได้รับหมุนวงล้อนะครับ login นะครับประจำวันอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยรับข้าวปั้นฟรีพลังงานฟรีระหว่างวันนะครับแล้วก็พวกกิจกรรมจำกัดเวลาต่างๆนะครับขึ้นอันดับอะไรพวกนี้นะครับก็จะได้ตามที่เขากำหนดนะฮะนี่ CP สูงสุดนะครับตอนนี้ยังไม่ทันเริ่มอะไรเลยนะมีผู้ที่อันดับ CP สูงสุดแล้วนะฮะ <laughs> โอ้จะโหดกันไปไหนครับดูครับพลังพุ่งไปถึง100,000แล้วนะครับจะรีบไปไหนผมพลังยังหมื่นกว่าอยู่เลยนะครับนี่ พวกต่างๆนานาเยอะมากๆครับเยอะมากๆเนี่ย ตอนนี้เซิร์ฟไทยก็ยังมีแค่เซิร์ฟเดียวนะตอนที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้ที่เซิร์ฟเพิ่งเปิดได้ชั่วโมงเดียวนะฮะเนี่ยพวก login ประจำวันวันที่2วันที่3อะไรพวกนี้ก็เก็บ mission นะครับของเจ้าตัวเนจินะครับอะไรประมาณนี้นะฮะอันต่อไปก็จะเป็นพวกร้านค้านะครับนี่ขวามือบนเมื่อกี้นะครับที่ผมคลิกเข้ามาก็เป็นพวกร้านค้าต่างๆนะฮะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของการสุ่มนะครับการสุ่มนี่ถือว่าปรับปรุงมาได้ค่อนข้างดีนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในห้องทำงานของโฮคาเงะเลยนะครับเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูสักทีหนึ่งละกันนี่ครับกดสุ่มเลยครับปึ๊บ เขาจะมีให้เราเลือกนะครับนี่เราก็ต้องเลือกนะครับคัดออกมาวางนะว่าเราจะเลือกตัวไหนนะครับ <laughs> อย่างเท่เลยนะเราเลือกข้อมูลนินจานะแต่จริงๆไม่มีอะไรหรอกมันเป็นแค่กิมมิกนะครับเลือกอันไหนเนี่ยมันก็สุ่มเหมือนเดิมนะสมมุติผมเลือกตัวนี้แล้วกันกดคลิกเลยครับปึ๊บ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับอย่างเท่เลยนะครับเข้าใจคิดนะครับก็จะมีแบบสุ่มระดับธรรมดานะครับกับสุ่มระดับสูงเหมือนกันเลยนะนี่เราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับเนี่ยดูได้นะว่าคู่หูระดับสูงเนี่ยที่เราสุ่มเนี่ยได้ตัวอะไรบ้างนะก็มีเนนจินะมีจูโกะนะครับเนี่ยมีอาบุราเมะนะครับชิโนะนะครับ มีเนนจิมีอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยังมีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็คู่หูธรรมดาเนี่ยก็นี่ครับ พวกตัวม่วงต่างๆนะครับนี่คู่มือนะครับตัวละครจิระยะครับนารูโตะโมเซียนนะครับตัวระดับ SS อาซึมะนะครับต่างๆนะไมโตะไกนะฮะเยอะครับตัวละครเยอะมากแล้วเดี๋ยวจะเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าสุ่มนะครับต่อไปอันนี้ก็เป็นกระเป๋าไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็เป็นตัวสนับสนุนนะครับที่ผมใส่ไว้ก็จะเป็นล็อกลีนะครับผู้ระดับ S ที่สุ่มได้ตัวแรกนะครับเขายังไงเขาต้องบังคับให้ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับล็อกลีนะฮะ <laughs> น่าจะได้ทุกคนนะครับเราก็สามารถเอามาอัพดาวเพิ่มความเก่งได้นะเป็นสายโจมตีที่โหดมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็เรายังสามารถเปลี่ยนชุด costume ได้ด้วยนะครับสำหรับตัวหลักนะครับนี่อย่างนารูโตะนะถ้าผมมีชุด costume นะผมสามารถใส่เป็นชุดนี้ได้เลยนะครับชุดปีใหม่จีนนะครับนี่อย่างเท่เลยนะครับโอ้โห อยากได้มากๆฮะตอนนี้ <laughs> โอ้โหไม่รู้จะปั้นทันหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะเนี่ยส่วนใครอยากรู้วิธีอัพอะไรเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ เขาจะมีสอนนะครับว่าเพิ่มตรงนู้นเพิ่มตรงนี้ช่วยอะไรได้บ้างนะครับตรงไหนตรงไหนเป็นอะไรยังไงนะฮะ ส่วนขวามือบนนะครับหมู่บ้านโคโนฮะตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดแมปนะครับดูนะครับ ว่าในเมืองเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเราก็สามารถย้ายเมืองย้ายแผนที่โลกอะไรได้ต่างๆนานาเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่แคว้นไฟนะครับก็จะมีแคว้นอาเมะนะครับแคว้นลมแคว้นแม่น้ำอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถไปได้ก็เป็นแปลไทยหมดเลยนะครับก็เล่นค่อนข้างง่ายนะผมว่าภาพ มันดูเล่นง่ายขึ้นนะครับสำหรับพวก quest ต่างๆนะครับอะไรที่ว่ายากๆเนี่ยมันก็เล่นง่ายขึ้นแล้วก็ มันดีตรงที่ว่าสามารถเอาพวกตัวนารูโตะเนี่ยมาเป็นตัวหลักได้เลยตรงนี้เนี่ยผมว่าโอเคเลยตอบโจทย์เหล่านินจาโคโนฮะงาคุเระมากๆนะฮะ <laughs> ส่วนมุมซ้ายบนนะครับ ตรงนี้นะครับที่เขียนว่าต่อสู้นะครับ มันก็จะเป็นพวก โหมดเนื้อเรื่องต่างๆ dungeon นะครับที่ยังไม่เปิดนะครับ ผมต้องเล่นให้ถึงเลเวลที่เขากำหนดนะครับ แล้วก็พวก quest ประจำวันนะครับค่า active อะไรพวกนี้นะ PVP นะครับ ลงดันกิจกรรมต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะรวมอยู่ในตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เนื้อเรื่องนะผมเล่นให้ดูสักอันหนึ่งละกันดีกว่า นี่ผมโชว์แล้วโชว์โหมดชิงกระดิ่งเลยนะครับ นี่มาชิงกับอาจารย์คาคาชิเลยนะฮะ <laughs> โอ้โหอาจารย์คาคาชิแยกร่างขนาดนี้เลยนะมี3อะเรามี3เราอย่าไปกลัวดินี่ฮะ โหยเยอะครับ เยอะมากครับ แยกร่างไม่โผล่ตัวมาสักทีนะอาจารย์คาคาชินี่มาแล้วครับ ในที่สุดก็ยอมมานะครับ โอ้โห มาเลยครับ อาจารย์เจอกันหน่อย อาจารย์กับลูกศิษย์นะใครจะเก่งกว่ากันนะครับ อาจารย์ยืนนิ่งไม่ไปไหนเลยนะผมเปิดก่อนเลยแล้วกันนี่คาถาแยกเงาครับกระสุนวงจักร เรียบร้อยครับโอ้โหแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับดูครับอาจารย์คาชิหงายเลยนะฮะ ลงไปนอนครับ เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวเลยนะ skill ว่าเล่นได้ลื่นขึ้นนะครับแล้วก็ quest ต่างๆก็ไม่ยากนะครับไม่ยากเลย เล่นง่ายขึ้นหมดเลยนะครับระบบเนี่ยทำดีขึ้นเยอะมากๆนะฮะ ผมพาวิ่งรอบหมู่บ้านสักรอบหนึ่งดีกว่านะเมื่อกี้เนี่ยผมเจอพวกกองทัพนารูโตะนะครับเยอะมากๆนะมีแต่คนเล่นนารูโตะนะ <laughs> เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยยังไม่ได้กันนะครับก็เลยเล่นนารูโตะกันไปก่อนนะฮะ ค่อนข้างเท่นะครับดูดิไปไหนมาไหนเจอแต่นารูโตะทั้งนั้นเลยนี่ครับดูท่าวิ่งแล้วอย่างเท่นะฮะดูครับโอ้โหนารูโตะวิ่งกันให้ควักนะครับในเมือง <laughs> เดี๋ยวไปสำนักงานของโฮคังเงะก่อนดีกว่าไปดูว่าตอนนี้เขาทำงานอะไรกันอยู่นะครับ ที่สำนักงานโฮคังเงะนะฮะตอนนี้เรามาถึงแล้วนะโอ้มีกาลาด้วยนะครับตรงนี้นะฮะโอ้แจ๋วเลยครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบเกมทั้งหมดนะครับของนารูโตะนะครับ Slugfest X นะครับผมก็อย่าลืมมาลองเล่นดูกันได้นะก็มีกิจกรรมเติมอะไรต่างๆนานาลองดูกันดูนะครับผมยังไม่ได้เติมสักบาทเลยนะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับกระทืบไลค์กันหนักๆหน่อยนะครับคอมเมนต์กันมานะว่าอยากให้ผมเนี่ยทำต่อหรือไม่นะครับสำหรับ Naruto Slugfest X นะครับผมถ้าคอมเมนต์กันมาเยอะกดไลค์กันเยอะเนี่ยถึงเกิน200ไลค์นะครับผมจะมาทำ EP 2 ต่อนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ